ท่าน สื่อมวลชน ร่วมงานในวันนี้ วันนี้ก็คงเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ ที่ได้ร่วมกิจกรรม ในวันสุขาโลกนะครับในวันนี้ และก็ได้มีเราก็ได้ มีการบรรยายมีการให้ ให้ ผู้ที่ได้รับรางวัล สุขาที่ ที่ได้รับการประกวดนะครับรวมถึงหนึ่งกับ การที่เราจะเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่สี่สิบมี นักนักกีฬา กรรมการเจ้าหน้าที่ ผู้ปกครองนักกีฬา สองหมื่น คน ไม่รวมกับ คน Nakronsawan หรือจังหวัดใกล้เคียงที่ ที่จะอยู่ ที่จะเป็นนักกีฬา ที่จะมานะครับ นั่นคือสุขภาพของคน
สุขจังหวัดแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายทั้งหมดนะครับก็จริงๆเรื่องเรื่องการแพทย์สาธารณสุขมันเป็นเรื่องเรื่องกว้างมากนะฮะตอนที่ทาง คณะกรรมการก็มาคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆมันน่าจะกระจายแบ่งเป็นอนุกรรมการต่างๆก็แบ่งเป็นสี่สุดท้ายสาขาที่สี่คือสาขาการสื่อสารประสานงานและประเมินผลเพื่อให้แต่ละสาขาเนี่ยไปดำเนินการเรื่องการอันนี้ก็คือก็จะขอเรียนชี้แจงความก้าวหน้าในการเตรียมความพร้อมในทุกสาขาให้ทุกท่านทราบตรงนี้นะครับก็คือการแข่งขันระหว่างการแข่งขันแล้วก็หลังการแข่งขัน นะในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยมีการเตรียมหน่วยการส่งต่อเส้นทางการส่งต่ออะไรต่างๆที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็